โอเคค่ะ
กับสวัสดีครับคุณลูกค้าแบรนด์ SMARTHOME ทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมช่างอ้วนชวนรู้ และวันนี้ผมจะมาตอบคำถามและไขข้อสงสัย และวิธีการใช้งานฟังก์ชันขั้นตอนต่างๆ เกี่ยวกับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น ดับเบิลยู พี เอ สองพันเก้า ให้กับทางคุณลูกค้าได้ทราบนะครับผมครับและนี่ก็เป็นโฉมหน้าของเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น ดับเบิลยู พี เอ สองพันเก้า นะครับผมมาดูนะครับว่าฟังก์ชันขั้นตอนวิธีการใช้งานใช้อย่างไรนะครับอันดับแรกให้คุณลูกค้าเตรียมวัตถุดิบชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับผมทำการเสียบปลั๊กของตัวเครื่องครับคุณลูกค้าสังเกตไหมครับว่าเวลาเสียบปลั๊กปุ๊บจะมีไฟแสดงสถานะเนี่ยขึ้นเป็นดวงๆวิ่งอยู่นะครับผมอ่าเนี่ยตัวเครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้วครับหลังจากนั้นคุณลูกค้านำตัวหม้อมาวางบนตัวหน้าเตานะครับอ๋อต้องบอกกันนะครับผมตัวหม้อเนี่ยสามารถที่จะ จุปริมาณน้ำได้ถึงสองลิตรส่วนแผ่นเพจหน้าเตาทำความร้อนตัวนี้เป็นเซรามิกทนอุณหภูมิความร้อนที่สูงนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ หลังจากนั้นคุณลูกค้าก็นำวัตถุดิบมาใส่ในนี้ให้เรียบร้อยทำการปิดฝานะครับคุณลูกค้าครับฟังก์ชันจะมีอยู่สอง สองปุ่มนี้ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ที่ผมกำลังชี้อยู่เป็นรูปภาพของปลั๊กเนี่ยเวลาคุณลูกค้ากดลงไปปุ๊บ เห็นไหมครับว่าไฟแสดงสถานะจะขึ้นเต็มห้าดวงเลยความหมายก็คือว่าเครื่องกำลังทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพกำลังไฟสูงสุดนะครับพอทีนี้คุณลูกค้าต้องการที่จะเลือกบางเมนู เฉพาะบางเมนูที่ใช้งานคุณลูกค้าก็ค่อยๆทำการกดเลือกฟังก์ชันอ่าอย่างเช่นฟังก์ชันที่เราเห็นลูกนี้ปุ๊บเป็นอุ่นนะครับคุณลูกค้าจะใช้กับอาหารที่เป็นอย่างพวกนมหรืออุ่นแกงอุ่นอะไรก็แล้วแต่แล้วก็กดไปที่ฟังก์ชันนี้ต่อไปเป็นฟังก์ชันที่ <coughs> คุณลูกค้าเลือกอีกทีหนึ่งก็คือตุ๋นนี้จะตุ๋นพวกอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่ทางคุณลูกค้าเตรียมไว้ กดอีกทีครับก็จะเป็นพวกการทำงานของซุป กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นซุกี้และกดสุดท้ายก็จะเป็นเลือกการทำงานของผัดนะครับผม เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าต้องการที่จะเก็บอุปกรณ์ยกเลิกการทำงานก็ทำการกดปุ่มตรงนี้ เพื่อยกเลิกโอเคแล้วไฟแสดงฐานะก็จะรันวิ่งอยู่อย่างนี้แล้วก็จะมีเสียงพัดลมพัดลมตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ ระบายความร้อนภายในตัวเครื่องออกมานะครับผมเท่านี้แหละครับก็เสร็จสิ้นการใช้งานของฟังก์ชันต่างๆแล้วนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับฟังก์ชันขั้นตอนและวิธีการใช้งานที่ผมได้ลงในวิดีโอให้กับทางคุณลูกค้าได้ทราบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับฟังก์ชันขั้นตอนและวิธีการใช้งานของเจ้าตัวแม่เหล็กไฟฟ้า ดับเบิลยู พี เอ สองพันเก้า นะครับผมคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าสามารถที่จะดูแล้วนำไปปฏิบัติใช้งานตามอย่างที่ผมได้บอกจะได้ใช้งานกันได้อย่างถูกต้องนะครับผม ก่อนจบคลิปกันไปวันนี้เช่นเคยครับผมลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับฟังก์ชันขั้นตอน ปัญหาเล็กๆต่างๆก็ให้ส่งเข้ามาใต้คลิปล่างนี้นี้ แล้วผมช่างอ้วนชวนรู้จะมาไขข้อสงสัยและตอบคำถามให้กับทางคุณลูกค้าได้ทราบนะครับผม วันนี้ขอกราบลาสวัสดีนะครับ